สวัสดีค่ะ ยุพิน ชาแนลนะคะ วันนี้จะมารีวิวชุดที่ตัดเสร็จแล้วให้ดูค่ะ เป็นชุดผ้าไหม สวยงามมากค่ะ นี่ก็จะเป็นผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงป้ายหน้า เสื้อก็ธรรมดาค่ะ แขนสั้นธรรมดา คอตั้งห้าเหลี่ยมนะคะ ก็จะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ให้พี่ๆได้ชมด้วย เป็นชุดของลูกค้า เป็นผ้าไหมสวยงามเรียบๆค่ะ ก็ไม่ยุ่งยาก ผ้าไหม4 หลานะคะ แต่ตัดได้3ชิ้นนะคะ ชิ้นที่3นี้หาผ้ามาแต่งเป็นแขน ตกแต่งให้ ทำดอกกุหลาบใส่นิดนึงค่ะ สวยงามดูน่ารักหวานๆกัน ข้างหลังก็จะเป็นผ้าอีกชนิดหนึ่ง แต่สีมันเข้ากัน เป็นซิปหลังนะคะ ซิปหลัง ลูกค้าจะตัวสูง ตัวใหญ่นิดนึงค่ะ ผ้าถุงก็จะได้เหน็บใส่หุ่นของฝรั่ง หุ่นฝรั่งนะคะ เดินหน้าค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นชุดที่ เป็นผลงานอีกชุดหนึ่งที่เอาออกโชว์ให้เพื่อนๆและพี่ๆได้ดูกันนะคะ สวยงาม สวยงามนิดนึงค่ะ อันนี้ตัวนี้จะเป็นคอใบโพหรือหยดน้ำเนี่ยค่ะ ถ้าพูดคอผิดประการใดก็แนะนำด้วยนะคะ ก็ฝากช่องยุพิน ชาแนลด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ มีผลงานใหม่ๆแล้วจะเอามาทำให้ดูค่ะ จะมารีวิวให้ดูใหม่นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ